สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พามาเดินตลาด อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ หลายคนที่ยังไม่ เคยมาเที่ยว หรือมาเดินเล่น มาเดินชมมาเลือกซื้อของ ที่ตลาดอำเภอเมืองอาจจะ ยังไม่รู้จักครับ เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านมา เดินชมบรรยากาศช่วง หัวค่ำครับ นี่วันนี้มีโอกาสเดินทางมาแถวนี้พอดี เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินดูบรรยากาศ รอบๆตลาดนะครับ นี่มีของขายหลากหลายมาก นี่ครับ บรรยากาศก็จะ คลาคล่ำไปด้วยผู้คนและก็รถต่างๆนะครับ โอ้ มีเสียงดนตรีด้วย นี่ครับบรรยากาศ โอ้โห นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ เวลาที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยก็จะมีหอนาฬิกาอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูหอนาฬิกานิดหนึ่ง นี่ครับนี่ก็จะเป็นหอนาฬิกา ซึ่งก็จะอยู่ ใจกลางของตลาดพอดีนี่นะฮะ เปิดไฟมาแล้วทาสี ทองนะฮะนี่บรรยากาศก็สวย ไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าไม่ทราบประวัตินะฮะว่าสร้างเมื่อไหร่ มีประวัติหรือเปล่า โอ้ไม่มีเลยนะฮะนี่ โอเคครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ เดี๋ยวเราเดิน ไปดูบรรยากาศฝั่งนู้น กันนิดนึง นี่ครับ โอ้รถเยอะมากมาย นี่ฮะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางด้านใน นี่ครับ โอ้มีของหลากหลาย มีเงินก็มาจับจ่ายซื้อของได้นะฮะนี่ฮะ อันนี้ ก็จะแบ่งเป็น คล้ายๆกับว่า ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ มีการสร้างหลังคานะครับ แล้วก็มีแผง ของพ่อค้าแม่ขาย นะครับวางของหลากหลายชนิด นะครับซึ่งก็ เราหลายคนก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อได้นี่ฮะจะเป็นด้านในก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นี่ครับบรรยากาศ นะครับก็จะไปถึงนู่นสี่แยกไฟแดง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ถ้าเราเดินทะลุไปที่ สี่แยกไฟแดงเนี่ย ก็จะเป็นตลาดไนท์บาซ่า ซึ่งก็จะเป็นตลาดที่ มีการ ขายของแล้วก็ผู้คนเนี่ยมาจับจ่ายซื้อของในช่วงเย็นๆครับนี่ ก็จะโซนตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่านี่ ครับ อันนี้ช่วง หัวค่ำแล้ว ตลาดด้านในก็จะปิด ก็จะมีการวางขาย ของ ตาม ข้างๆเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านในเนี่ยก็ ปิดแล้ว
มวยถูกคู่กินไง
โอ้ก็มีของขายหลากหลายนะฮะนี่ มาสัมผัสชีวิตพ่อค้าแม่ขาย ตอนกลางคืน ขายดีไหมป้า
ขายดีค่ะ
อ๋อขายดีนะโอเคฮะนี่ เราต้องมาสอบถาม พ่อค้าแม่ขาย ว่าขายดีไหม ดูครับเดี๋ยวเราจะเดินพาทุกท่านไปชม บรรยากาศ ดูช่วงเวลาช่วงหัวค่ำนี่ก็จะเป็นแผงขายผลไม้ทางด้านในก็จะเป็น ขายพวก กับข้าวนะฮะ โอ้นี่ครับยายขายของด้วยนี่ครับบรรยากาศ ผัดไทย ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เป็นเดี๋ยวเรามาเดินดูนิดนึงฮะนี่ ผัดไทยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยหอยทอดผัดไทยหมูทะเล โอ้นี่ฮะบรรยากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเย็นๆฮะใครที่ชอบบรรยากาศการเดินตลาดนี่ก็สามารถที่จะ มา เลือกจับจ่ายซื้อของได้ มารับประทานอาหารของอร่อยที่นี่ฮะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยจั๊บพะโล้ข้าวขาหมูนี่นะฮะของอร่อย นะฮะ ซึ่งก็ เป็น ร้านที่หลายคนเนี่ยมาจับจ่ายซื้อของไปรับประทานกันเดี๋ยวเราเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันครับ นี่ก็จะเป็นโอ้ต้องระวังรถนิดหนึ่ง นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปดู ตาม ไหล่ทางนิดหนึ่งนะครับนี่ ซึ่ง ก็จะมี ร้านเกษตรพร นี่นะฮะก็จะเอาของมาขายเป็นแบบนี้ หลากหลายมาก ซึ่ง ก็จะเป็นการเอาสินค้ามาวางขายนะฮะเป็นร้านใหญ่ นี่ครับ ส่วนอีกฝั่งนี้แผง ร้านค้าต่างๆนี่ก็ หยุดไปบ้างแล้วครับเพราะว่าช่วงหัวค่ำ แต่ว่า มาฝั่งนี้เนี่ยผู้คนก็ยังมาเยอะอยู่นี่ครับ ดู วิถีชีวิตครับ โอ้ดีดูกับข้าว หลากหลายมากนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆนะฮะนี่ เก็บบรรยากาศช่วงหัวค่ำ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ยังไม่เคยมา เที่ยวชมหรือมาเดินตลาดอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศ โอ้ นี่ฮะ แผงขายผัก ขายดีไหมป้า ขายดีเนาะ เออ ขายดีนะฮะ ช่วงนี้ก็ผักแพงไหมป้า ไม่แพงนะ
จ้า
ขายดีนะฮะ โอเค ขายไม่ดีเลยเหรอ
จ้า เหลือดูสิ
โอ้ย เป็นเพราะเศรษฐกิจหรือเปล่าเนาะ
เศรษฐกิจ
เดี๋ยวจะเก็บข้อมูลไปให้รัฐบาลนะ
จ้ะ ให้คนละหมื่นก็ดีนะจ้ะ
เออ เดี๋ยว 10,000 จะได้ปีไหนเนาะ เนี่ย เดี๋ยวรอดูนะฮะ นี่ เดี๋ยวรัฐบาลได้ดูคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บข้อมูลรวบรวมไปฮะ เผื่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ บ้านเมืองเราจะเห็นนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมครับก็ถือว่ามีของขายหลากหลาย นี่ฮะ จนสุดทางเลย โอ้ มีน้ำพริกด้วยนะครับ นี่ใครชอบน้ำพริก โอ้ นี่ โอ้นะฮะ นี่ก็น้ำพริกหลากหลายมาก เดี๋ยวเราเดินไปจนสุดทางฮะ จนถึงสี่แยก นี่ครับ ก็ใครที่ชอบบรรยากาศของการเดินจับจ่ายซื้อของ โดยเฉพาะตลาดสดเนี่ยต้องมาที่นี่เลยครับ นี่ ซึ่งก็จะมีบรรยากาศของช่วงเช้าเช้ากับช่วงเย็นๆ บรรยากาศก็จะแตกต่างกันครับ ช่วงบรรยากาศเช้าๆ เนี่ยประมาณราวๆ ตี 3 ตี 4 เนี่ยก็จะเห็นแม่ค้าพ่อค้านะฮะ มาวางของขายกัน ฝั่งนี้ฮะก็จะเป็นผักพื้นบ้าน ถ้าขายดีไหม เรื่อยๆ เนาะ เออ นี่ฮะก็พอขายได้นะ เนี่ยพอขายได้ครับ โอ้ น้ำพริกหลากหลายครับ นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศของพ่อค้าแม่ขายครับ นี่ครับ ก็เก็บบรรยากาศไปฝากทุกท่าน เดี๋ยวเราจะเดินทะลุเข้าไปข้างในนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางด้านในแล้ว โอ้โห นี่ฮะ ของหลากหลายมาก โอ้ มะกอก ฮะ ปลาด้วย ปลาขายนะฮะ เนื้อปลาทูฮะ โอ้ เนื้อด้วยฮะ เนื้อหมูฮะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางด้านในฮะ ช่วงนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าแล้ว บรรยากาศดูไม่ค่อยมีคนมากเท่าไหร่ฮะ คนบางบางตานะฮะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนเริ่มทยอยกลับไปแล้วก็ได้ นี่นะฮะ เราจะเดินดู พาทุกท่านเดินดูบรรยากาศฮะ ช่วงทางที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นการ ขายพวกผักสดนะครับผักต่างๆแต่พอเราเข้ามาข้างในก็จะเป็นอาหาร นะครับแล้วก็จะมีเครื่องใช้สอยบ้างนะครับ สลับปะปนกันนะฮะ โอ้ได้ดูบรรยากาศสดๆนะฮะ นี่ครับบรรยากาศจะเป็นแบบนี้เลย โอ้สุดยอด นี่ฮะ อุ้ยเนี่ยฮะโอ้ หูหมูฮะ สุด นี่บรรยากาศ พ่อค้าแม่ขายเริ่มเก็บแล้วเพราะมันมืดแล้ว โอ้นี่ฮะ มืดแล้วเริ่มเก็บแล้ว โอ้นี่ส้มนะฮะ ฝั่งนี้ฮะฝั่งนู้นก็จะเป็น ขายปลาฮะ ขายดีไหมพี่ ขายดีเนาะ พอได้เนาะ นี่ฮะ ก็จะมา สุดอยู่ตรงนี้ โอ้นี่นะฮะ แต่ว่า ตรงโซนนี้ก็จะ เก็บแล้วพ่อค้าแม่ขายเก็บไว้แล้วครับเพราะว่า มืดแล้ว <laughs> นะครับมืดแล้วก็เลยเก็บแล้วจะเริ่มทยอยกลับบ้านแล้ว นี่ครับ โอ้ สุดๆฮะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆของตลาดสด อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับได้ เดินทางมาที่นี่เดี๋ยวจะถ่ายเก็บบรรยากาศไปฝากทุกท่านไว้เผื่อใครที่อยากชม ใครที่ไม่มีโอกาสมาฮะเราก็จะได้เห็นบรรยากาศ นี่ครับอันนี้ก็จะมาสุดเส้นทางที่เราเดินเข้ามาโอเคครับฝาก ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Our Endoo Family Channel เราด้วยนะครับนี่ ก็จะเก็บบรรยากาศหลากหลายครับที่เราได้เดินทางไป ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่ที่ เราคิดว่า เป็นสถานที่ที่อยากจะพาทุกท่านมารับชมแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันรวมถึงกิจกรรมต่างๆครับที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีเราก็จะ เอามาฝากแลกเปลี่ยนกับทุกท่านครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจช่อง Our Endoo Family Channel เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ